คำว่าเกษตรกรนะคะอาจจะถูกมองว่ายากจนลำบากเหนื่อย เป็นเรื่องที่ไม่น่าทำอะไรแบบเนี้ย แต่หนูคิดว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ค่ะนำวิถีเดิมๆกับวิถีสมัยใหม่ แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆ มาผสมผสานกัน แบบที่มันพอดีไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปเอ่อไม่ไม่ถึงขั้นเป็นพาณิชย์ ไม่ไม่ถึงขั้น ยากแค้นค่ะ ซึ่งซึ่งอันเนี้ยค่ะเราก็จะมีการทำสวนในพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่แปดไร่ ก็จะมีบ่อเลี้ยงปลาสองลูก อ่ามีนาหนึ่งไร่ค่ะ ก็คือว่าเราจะทำนาเพื่อบริโภคค่ะ ก็คือทำนาปีละครั้งเป็นนาปีเพื่อบริโภคในครัวเรือนเท่านั้นค่ะ ซึ่งในในหนึ่งปีเราก็จะบริโภคข้าวของเราเอง บริโภคแบบเหลือก็คือบริโภคไม่หมดต่อหนึ่งปีอยู่แล้วใช่ ซึ่งพวกเราพยายามรักษาวัฒนธรรมเดิมๆ เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ การทำเกษตรแบบไหนก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะมันเขาเรียกว่าเราต้องศึกษาระบบนิเวศของตัวเอง ว่าในพื้นที่ของเราอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรได้ แล้วเราถนัดที่จะทำอะไรได้แบบเนี้ยค่ะ จริงๆแล้วการทำการเกษตรอะค่ะเอ่อการดูพื้นที่ของการทำเกษตร การเกษตรในแต่ละที่ไม่ได้ดูเพื่อเราจะเอากลับไปทำตามเขา เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ดินน้ำฟ้าของแต่ละคนอะไม่เหมือนกันเลย ซึ่งเราต้องทำตามดินน้ำฟ้าของเราทำตามความถนัดของเรา ซึ่งเราก็เลือกทำตามความถนัดของเราเหมือนกันก็คือ แบ่งพื้นที่ใช้สอยแบบเหมาะสม มีนาข้าว มีบ่อเลี้ยงปลา มีที่ปลูกผัก มีมีที่ปลูกไม้ผลแบบนี้ค่ะ ซึ่ง <coughs> ทางสวนของเราพยายามนะคะ พยายามสร้างความหลากหลายให้กับตัวเอง สร้างความหลากหลายให้กับระบบภูมิศาสตร์ธรรมชาติ ซึ่งเราก็ ใช้นวัตกรรม ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ เลี้ยงแมลงอะค่ะ คือชันโรง เอามาผสมเกสรไม้ผลในสวนทุกทุกอย่างเลย ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะชันโรงอะมีมานานแล้ว มีมาน่าจะมีมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายรุ่นทวดเป็นร้อยร้อยปีมาแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ ไม่ได้มีการปรับนำมาใช้ในการทำการเกษตรแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ก็ใช้ใช้การทำการเกษตรแบบเคมี เป็นการทำการเกษตรแบบพาณิชย์ คือเขาเรียกว่ามีเป้าหมายว่าจะขายออกอย่างเดียวแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วค่ะหนูคิดว่าการทำการเกษตรบางที่ก็เป็นการทำการเกษตรแบบมองข้าม ซึ่ง
อืมเกษตรมองข้าม
มองข้ามคนไทยด้วยกัน มองมองข้ามว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เราไม่จำเป็นต้องทำการเกษตรเพื่อให้มันหรูหราแล้วก็ส่งออกไปขายต่างประเทศ จริงๆแล้วค่ะ การทำการเกษตรอะค่ะหนูคิดว่าเราทำแต่พอดีผลไม้ที่เราได้มาแบบธรรมชาติก็จะเป็นแบบพอดี และคนที่จะพร้อมทานผลไม้ในการเกษตรของเราวันนี้ก็มีเยอะแยะมากมาย แต่จริงๆแล้วอ่ะพวกเขาอ่ะอาจจะไม่รู้ว่าจะไปทานที่ไหนก็ได้ คนที่พร้อมจ่าย support เราอ่ะมีเยอะแยะค่ะ จริงๆแล้วหนูก็เลยคิดว่า เราคิดใหม่ดีกว่าทำการเกษตรในแบบของเราทำให้คนเข้ามาหาเราให้มากินของเราแบบที่เขาประทับใจแบบที่เขามีความสุขแบบนี้ดีกว่าค่ะ อันเนี้ยหนูก็ทำเองเขาเรียกว่าสลัดสุมาลีลอยแก้วเป็นเป็นผลผลิตจากในสวนของเราเอง
สละเหรอ
ซึ่งเราปลูกต้นสละเองผสมเกสรเอง แล้วเราก็นำวัตถุดิบสละอันเนี้ยมาแปรรูปเอง แล้วก็ขายออกเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วหนูคิดว่ามันเป็นเรื่องราวที่มีความสุขดี เพราะว่าจริงแล้วอ่ะหนูคิดว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่หนูจะคิดอย่างแรกเลยว่าต้นวัตถุดิบที่เราทำอ่ะเรามีหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเรามีต้นวัตถุดิบทุกทุกอย่างอ่ะที่เราอยากทำอ่ะธุรกิจอ่ะมันจะทำง่าย จริงๆแล้วคำว่าธุรกิจไม่จำเป็นต้องเป็นธุรกิจใหญ่โตอะไรแต่ขอเป็นธุรกิจที่ไม่เบียดเบียนใครเป็นธุรกิจที่หล่อเลี้ยงครอบครัวได้โอเคแล้วจริงๆแล้วค่ะหนูเองก็ติดตามในเพจของสำนักงานกปรอยู่เป็นประจำแล้วก็ชอบที่จะเข้าร่วมกิจกรรมทางเพจแล้วก็จะได้รับเขาเรียกว่าพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัว
อืม อืม
ในการทรงงานนั้นโน้นนี้ค่ะเอามาไว้เอามาไว้ดูอะไรแบบนี้เพราะหนูคิดว่าเรื่องพวกนี้ค่ะมันมันเป็นอะไรที่ยั่งยืนมันเป็นอะไรที่อยู่ได้แบบนี้ค่ะโดยที่เราไม่ต้องพึ่งพาใครจริงๆแล้วอ่ะหนูคิดว่า หลายๆคนอ่ะมองข้ามคำว่าเกษตรกรแต่คำว่าเกษตรกรนะคะอาจจะถูกมองว่ายากจนลำบากเหนื่อยเป็นเรื่องที่ไม่น่าทำอะไรแบบเนี้ยแต่หนูคิดว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเกษตรกรนะคะมันมันมองได้หลายแบบเนาะเป็นเกษตรกรบางคนมีความสุขมากเกษตรกรที่ไม่มีความสุขก็คือเกษตรกรที่ไม่เป็นตัวของตัวเองทำตามคนอื่นอยากอยากจะขายของให้คนอื่นมุ่งมุ่งหวังมุ่งหวังในเรื่องของการค้าขายในเรื่องของกำไรอะไรแบบนี้ค่ะจริงๆแล้วค่ะเราไม่เคยมองถึงจุดนั้นเลยเราคิดว่าถ้าครอบครัวเรามีความสุขคนที่มาหาเรามีความสุขเราโอเคแล้ว ติดตามเพจได้
ผมมีเพจเหรอ
ที่มาลัยนายช้างผลไม้ลอยแก้วอันเนี้ยเพจเนี้ยจะเป็นเพจที่เราจำหน่ายสินค้าในส่วนของเราทุกอย่างเลยค่ะตามฤดูกาลแล้วก็เป็นสินค้าที่มีตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ยถ้าจะเป็นพวกสลัดลอยแก้วอย่างเงี้ยจะมีตลอดมีการจำหน่ายพันธนาโรงเพื่อการเกษตรด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็มีการแนะนำมีการมาเรียนรู้ได้โดยที่ที่ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะเพราะว่าเราคิดว่า
อ๋อ
อย่างน้อยคนที่เข้ามาหาเรามาเรียนรู้กับเราแบบนี้ค่ะก็มีความรู้และมีอาชีพกลับไปก็ทำให้เขามีความสุขแล้วก็มีความสุข
ได้พันธุ์ชันโรงมาจากไหนครับ
พันธนรงค์ที่แรกเลยก็ได้มาจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวกรุงเกษม
อ๋อ